หนึ่งเริ่มค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนเปือยหัวดง สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพดิฉันนางสาวมณิวันจันทร์หอมประธานชมรมค่ะ
ดิฉันนางสาวกันวาสนุทัศน์เลขานุการชมรมค่ะ
ดิฉันนางสาววีรุธดุลแรงกรรมการ รับเรื่องราวร้องทุกข์ค่ะ
ดิฉันนางสาวอรการแม่เพชรเฮรัญญิกค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนเปือยหัวดง เริ่มจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สิบหก ปี โดยเรามีผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้คำปรึกษาในชุมชน ทั้งในระดับชุมชน ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด โดย ระดับอำเภอและระดับจังหวัด โดยปีนี้นะคะ ค่ะ
ชมรมของเราได้น้อมนำแนวทางในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE มาดำเนินงานสานต่อในชุมชนของเรา ภายใต้วิสัยทัศน์ของชมรมคือ
ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนเปือยหัวดง เราจะมุ่งมั่นเข้มแข็งในการทำงาน เพื่อเป็นพลังในการนำชุมชนให้ห่างไกลยาเสพติดอย่างยั่งยืน
โดยชมรมของเรามีการประชุมจัดทำแผน ปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์หลักของโครงการจำนวน สิบหก โครงการเพื่อการดำเนินโครงการมีความต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ
การดำเนินงานของชมรมเราได้ยึดหลักเยาวชนเป็นศูนย์กลางดำเนินงานโดยเยาวชนในชมรม โดยใช้หลักกลยุทธ์สามกคือกที่หนึ่งกกรรมการ
กกรรมการ
คณะกรรมการดำเนินงานที่ได้จากการเลือกตั้งตำแหน่งคราวละสองปีแบ่งคณะทำงานออกเป็นสี่ฝ่ายคือ ฝ่ายที่หนึ่งฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายสอดส่องดูแล ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์และฝ่ายจัดหาทุน ซึ่งชุดของเราเป็นรุ่นที่หกแล้วค่ะ
โดยเราจะมีการประชุมกันเดือนละหนึ่งครั้ง และจะมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมอย่างน้อยสองในสามและทุกๆครั้งเราจะต้องมีการบันทึกรายงานการประชุมและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้มีการเราได้มีการประชุมไปแล้ว สิบเอ็ด ครั้งคิดเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
กอที่สองกองกองทุน
กองกองทุน
มีการฝากไว้ในบัญชีสหกรณ์เครดิตยูเนียนนาดูนสามัคคีในชื่อชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนเปือยหัวดงได้มีการกำหนดกฎเกณฑ์การเบิกจ่ายเงินกองทุนที่ชัดเจนและทุกครั้งที่มีการเบิกจ่ายจะต้องมีคณะกรรมการอย่างน้อยสองในสามค่ะ
ชมรมของเรามีเงินทุนหมุนเวียนในชมรมโดยมีการระดมทุนจากสมาชิกเพื่อใช้เป็นค่าธรรมเนียมในการสมัครคนละหนึ่งบาทเงินที่ได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เงินที่ได้จากการรับบริจาคเงินที่ได้จากการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชนตอนนี้เรามีเงินคงเหลือ สองหมื่นสองพันสิบเก้าจุดสองเก้า บาทโดยจะมีเหรัญญิกเป็นผู้จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ
กที่สามกกิจกรรม
กกิจกรรม
ชมรมของเราได้ดำเนินกิจกรรมตามหลักยุทธศาสตร์สามหลักคือยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและการสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มี
การสร้างกระแสกิจกรรมต่างๆในชมรม เช่น มหกรรมรวมพล กิจกรรมในวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมดีเจน้อย To Be Number One เพื่อให้เยาวชนในชุมชนปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมที่ว่ายาเสพติดเป็นของเท่ให้หันมา in trend กับความขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน กิจกรรมของเรานะคะมีกิจกรรมเด่นๆแปดกิจกรรม อาทิเช่น กิจกรรมคู่บัดดี้ลาน To Be โดยจะมีการมารวมตัวกันเดือนละหนึ่งครั้ง นอกจากจะเป็นที่ปรึกษากันแล้วยังเป็นการมารวมพลังพัฒนาชมรมอีกด้วยค่ะ
กิจกรรมครอบครัว To Be ซึ่งตอนนี้มีสมาชิกครอบครัว To Be Number One ในชุมชนจำนวน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ครอบครัวคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ค่ะ
กิจกรรมลานบุญลานปัญญาสมาชิก To Be Number One ทุกคนทำหน้าที่เป็นมัคทายกน้อย ซึ่งทุกวันอาทิตย์มีการแบ่งเวรกันวันละ ยี่สิบ คน เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมกับชมรมผู้สูงอายุที่วัดโพธิ์ศิลาซึ่งเป็นวัดประจำชุมชน มีการมีการสร้าง
ลานบุญลานปัญญานี้เน้นกิจกรรมเสริมสร้างจิตใจ การดูแลผู้สูงอายุ การฝึกสมาธิ และยังช่วยพัฒนาศาสนสถานอีกด้วยค่ะ
กิจกรรมเพื่อนใจสายใยรัก To Be มีรุ่นพี่ที่ผ่านการอบรม คอยให้คำปรึกษาจากค่ายพัฒนาสมาชิกสู่ความเป็นหนึ่งคอยให้บริการ ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว ซึ่งคอยให้คำปรึกษาสมาชิกทั้งในเรื่องการเรียนการทำงาน เพื่อนความรักได้ที่ชมรม To Be Number One ชุมชนเปือยหัวดง ทุกวันเสาร์อาทิตย์ หรือจะผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเฟซบุ๊กชื่อเพจชมรม To Be Number One ชุมชนเปือยหัวดงค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีกรรมการฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์และสอดส่องดูแลคอยให้คำปรึกษาตามโครงการ ใครติดยายกมือขึ้นชักชวนให้ผู้ที่หลงผิดติดยาเสพติดยอมเข้ารับการบำบัดกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้มีการสุ่มตรวจปัสสาวะกลุ่มเสี่ยง ซึ่งเป็นเยาวชนในชุมชน โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ร่วมมือกับผู้นำฝ่ายปกครอง สถานีตำรวจภูธรอำเภอลืออำนาจ ผลการสุ่มตรวจปัสสาวะไม่พบว่ามีผู้ที่มีผลปัสสาวะเป็นผลบวก
แต่หากตรวจพบเราก็จะให้การช่วยเหลือโดยแนะนำให้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูตามกระบวนการบำบัดรักษายาเสพติดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเปือยและโรงพยาบาลลืออำนาจเพื่อให้คนเหล่านั้นกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติในสังคมค่ะ
ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่สองทำให้ปัญหายาเสพติดในชุมชนลดลงเมื่อเปรียบเทียบสถิติการจับกุมของฝ่ายปกครอง รวมถึงการบำบัดรักษาของหน่วยงานสาธารณสุข โดยปีนี้ไม่พบว่าเป็นเยาวชนเลยค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมของเราได้มีการเข้าร่วมประกวดผลงานระดับภาคจำนวน สิบเอ็ด ครั้ง และระดับประเทศปีนี้เป็นปีที่ ห้า แล้วค่ะ
ปัจจุบันเรามีชมรมเครือข่ายทั้งหมด ยี่สิบสอง ชมรม แบ่งเป็นประเภทสถานศึกษา หก ชมรม ประเภทชุมชน สี่ ชมรม สถานประกอบการ สอง ชมรม ชมรมในสังกัดกระทรวงยุติธรรมอีก สาม ชมรม อำเภอ To Be Number One เจ็ด อำเภอ และชมรม To Be Number One เครือข่ายระหว่างจังหวัดอีก สอง ชมรมค่ะ
มีการจัดกิจกรรมร่วมกับชมรมเครือข่ายเดิมเพื่อพัฒนาศักยภาพสมาชิกแกนนำโดยถ่ายทอดเทคนิคและประสบการณ์ในการทำงานโครงการปีละสี่ครั้งด้วยนะคะ
ด้านการบูรณาการได้รับความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในตำบล อำเภอ ให้เกียรติเป็นที่ปรึกษาของชมรม และให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรม ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกเดือนตามแนวคิด เด็กนำผู้ใหญ่หนุน
ผลการดำเนินงาน ชมรมของเราได้มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการร้อยละ เก้าสิบ และยังมีการประเมินผลการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาพัฒนากิจกรรมสำหรับสมาชิกและพัฒนาชมรม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้มีการประเมินความพึงพอใจของสมาชิกในชมรม พบว่าสมาชิกในชมรมมีความพึงพอใจสูงถึงร้อยละ แปดสิบแปดจุดศูนย์หก
ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นภายในชมรม สมาชิกชมรมของเรามีโอกาสร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชมรมอื่นๆ ส่งผลให้สมาชิกในชมรมมีความมั่นใจในตนเองกล้าแสดงออกสมาชิกและชมรมได้รับการยกย่องชมเชยจากหน่วยงานในชุมชนและจังหวัด รุ่นพี่มีโอกาสเข้าศึกษาต่อและรับเข้าทำงานร้อยละหนึ่งร้อยปัญหายาเสพติดในชุมชนก็ลดน้อยลงด้วยนะคะ
ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นภายนอกชมรม ชมรมของเราได้เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงาน และเป็นพี่เลี้ยงในการก่อตั้งชมรม โดยถ่ายทอดเทค
ความต่อเนื่องในการดำเนินงาน ชมรมของเราได้จัดกิจกรรมพัฒนาชมรมอย่างต่อเนื่อง มีการรณรงค์การใช้สื่อและจัดกิจกรรม ต่างๆอย่างสม่ำเสมอทุกเดือน มีการปรับปรุงแก้ไข กิจกรรมให้สอดคล้องตามความสนใจและความต้องการของสมาชิก เช่น ในสถานการณ์ระบาดโรคโควิด สิบเก้า มีการจัดกิจกรรมจิตอาสา To be Number One มีการมอบถุงยังชีพให้กับผู้กักตัว และมีการรณรงค์การฉีดวัคซีนค่ะ
มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำสมาชิกร่วมกับเครือข่ายในจังหวัดปีละหนึ่งครั้ง ระดับอำเภอหนึ่งครั้ง และยังมีการจัดเก็บและตรวจสอบข้อมูลของสมาชิกที่เป็นปัจจุบันทุกปี
การสร้างและพัฒนาเครือข่าย ชมรมของเรามีการร่วมงานกับเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง จนสามารถสร้างชมรม To be Number One ในจังหวัดอำนาจเจริญ นั่นก็คือชมรม To be Number One ชุมชนหนองทับมาค่ะ
ชมรมของเรามีการพัฒนาสมาชิกและแกนนำร่วมกับเครือข่ายภายในจังหวัด ผ่านเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับจังหวัดทุกปี และชมรมของเรายังมีส่วนสนับสนุนให้ชมรมต่างๆ เข้าร่วมประกวดในระดับจังหวัดระดับภาคและระดับประเทศด้วยนะคะ
ในปีนี้ชมรมเครือข่ายที่ได้เข้าร่วมแข่งขันระดับประเทศได้แก่ ชมรม To be Number One วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกวัน วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน ชุมชนโคกเลาะ และโรงเรียนปทุมราชวงศาค่ะ
และในปีนี้เราพร้อมแล้วที่จะรักษามาตรฐานพร้อมเป็นชมรมต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่งให้ได้ และสิ่งที่เรายังไม่ลืมก็คือการเป็นชมรม To be Number One ต้นแบบระดับยอดเพชรในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ให้ได้ค่ะ We are to be number one
ค่ะ วัน
เฮ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ